เชลซีพบกับฟูแล่มในเกมวันศุกร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ของเชลซีจะได้ลงสนามแล้วก็จะโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในคุยกันก่อนเกมครับ เกมระหว่างเชลซีกับฟูแล่มนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ใครอยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ Real Fan Travel มีทริปดีๆ รอกับทุกท่านอยู่ 2 โปรแกรมด้วยกันนะครับ เกมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูหรือว่าจะเป็นเกมเอลกลาซิโกระหว่างบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดติดตามรายละเอียดได้ในท้ายคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันครับ เรื่องของเชลซีที่โอ้โหถือว่าใช้เงินกว่า 300 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพช่วงมกราคมนะครับ เพื่อต้องการสร้างทีมใหม่แล้วก็แน่นอนก็ต้องหวังผลในครึ่งซีซั่นหลังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับ เกมแรกที่พวกเขาต้องลงเล่นก็คือการเจอกับฟูแล่มในวันนี้ ก็การดึงผู้เล่นของเชลซีคนที่ถูกโฟกัสแล้วก็ถูกมองมากที่สุด ก็คงจะเป็นเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดซนะครับ ผู้เล่นที่ค่าตัวถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยทะลุไปถึงประมาณสัก 106 ถึง 107 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำไปนะครับ กลายเป็นผู้เล่นที่ แพงที่สุดที่สโมสรจากพรีเมียร์ลีกซื้อเข้ามานะครับ การลงสนามของเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดสในเกมวันนี้เนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าเชลซีจะส่งเอกสารทุกอย่างทันก่อนที่จะถึง deadline การลงทะเบียนผู้เล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าทันโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นไปได้สูงมากนะครับ เราเห็นผู้เล่นอย่างจอเฟลิกที่ซ้อมกับทีมได้แค่วัน 2 วันก็ได้โอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงกับเชลซีเลย และยิ่งวันนี้เชลซีมีปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นในแดนกลางหลายคน แล้วเอนโซ เฟอร์นันเดสก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้ว 1 วันนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนไปว่าถ้าเอกสารต่างๆ เคลียร์กันลงตัว เชื่อว่าวันนี้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกแน่ๆนะครับ พูดถึงเอนโซ เฟอร์นันเดสหลายๆคนก็คงจะเห็นเขาในฟุตบอลโลกแล้วนะครับ การเป็นกำลังหลักพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก แล้วก็คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์คงเป็นเรื่องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างของเอนโซ เฟอร์นันเดสแต่ผม ได้มีโอกาสบรรยายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของเบนฟิก้าลงสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้อยู่ประมาณสัก 2-3 เกมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้เล่นที่ผมประทับใจนะครับ แล้วในส่วนในความคิดส่วนตัวผมที่เคยเห็นแบบเต็มๆเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่า ผมว่าสิ่งที่เราเห็นในฟุตบอลโลกเนี่ยยังไม่ได้เป็นจุดที่เอนโซ เฟอร์นันเดสทำได้ดีที่สุดนะครับ กับอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกเอนโซ เฟอร์นันเดสจะได้โอกาสลงมาแทนที่ของเลอันโด ปาเรเดสกองกลางที่เป็นคนขับเคลื่อนเกมตรงกลางนะครับ ยืนอยู่หน้าแผงเกมรับคอยจ่ายบอลแล้วก็ปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของ ดิมาเรียหรือกลางคนอื่นโรดริโกเดอปอลเองก็ตามอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ในการทำเกมต่อไปเราจะไม่ค่อยได้เห็นเอ็นโซ เฟอร์นันเดสจ่ายบอลระยะแบบไกลๆหรือว่าจ่ายบอลด้วยไอเดียที่ต้องพุ่งไปหาผู้เล่นในเกมรุกมากสักเท่าไหร่นะครับนั่นเป็นการก็เป็นระบบของอาร์เจนตินาที่ ทำให้เอ็นโซ เฟอร์นันเดสเล่นในเหมือนเป็นคนที่ปิดทองหลังพระมากกว่าแต่จริงๆเอ็นโซ เฟอร์นันเดสทำได้มากกว่านั้นนะครับสิ่งที่ผมเคยเห็นในการเล่นกับเบนฟิก้าเนี่ยเอ็นโซ เฟอร์นันเดสเป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่า มีความคิดความอ่านมากกว่าเด็กอายุ 21 ปีนะครับ การอ่านเกมของเขาทำได้ดีมากแล้วก็เป็นคนที่รู้จังหวะจากคนในการเล่นว่าจังหวะไหนควรจะดึงช้าจังหวะไหนที่จะต้องเร่งจังหวะของเกมให้เร็วการจ่ายบอลไปข้างหน้าการจ่ายบอล ระยะไกลเป็นสิ่งที่เราเห็นน้อยในอาร์เจนตินาแต่กับเบนฟิก้าแล้วเนี่ยเขาเป็น key man สำคัญมากๆนะครับในการออกบอลในเกมรุกจากการยืนอยู่หลังเขาเรียกว่าเป็นเหมือน quarterback คนหนึ่งอาจจะไม่ได้ชัดเจนแบบอันเดรีย สปิโลที่โยนทิ้งออกด้านข้างเยอะๆไม่ได้เชิงคลาสสิกแบบขนาดที่อันเดรีย สปิโลทำให้เราเห็นนะครับแต่ว่าวิธีการที่ถ้าถามผมแล้วเอ่ยชื่อมาแล้วดูใกล้เคียงกับเขามากที่สุดเนี่ยก็จะอารมณ์แบบเชสฟาเบกาสตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆฟาเบกาสก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละครับยืนเป็นตัวต่ำแล้วก็มีคนออกบอลมีจังหวะที่โอเคเอาตัวเองทะลุขึ้นไปเล่นในพื้นที่อันตรายบ้างแต่ก็ถือว่า เป็นมุมที่เอ็นโซ เฟอร์นันเดสทำได้ดีเหมือนกันดังนั้นผมมองเลยว่าถ้าเชลซีได้โอกาสใช้เอ็นโซ เฟอร์นันเดสเร็วขึ้นเท่าไหร่มิติบอลของเชลซีจะได้ประโยชน์จากผู้เล่นคนนี้เยอะมากนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าที่เราเห็นในฟุตบอลโลกเนี่ยมันเป็นแค่มุมเล็กๆของเอ็นโซ เฟอร์นันเดสจริงๆแล้วเอ็นโซ เฟอร์นันเดสจะมีมิติในการเล่นที่เยอะกว่าที่เขาเล่นกับอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกมากเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้รอติดตามสำหรับแฟนเชลซีว่าถ้าวันนี้ได้ประเดิมสนามจริงๆเนี่ยเอ็นโซ เฟอร์นันเดสจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการเล่นในลีกใหม่ๆเขาพูดอังกฤษ ได้นิดหน่อยนะครับก็ยังถือว่าสื่อสารได้ไม่มากขนาดกับทางด้านของกุนซือของเชลซีตอนนี้อย่างเกรแฮมพอตเตอร์ก็ยังบอกว่าก็ต้องใช้ล่ามนะครับเพราะว่าพอตเตอร์เองก็พูดภาษาสเปนิชได้นิดหน่อยก็ยังสื่อสารกันได้ไม่ดีนักนั้นก็ต้องมีล่ามในการทำให้ทุกอย่างเข้าใจกันมากขึ้นก็คงต้องใช้เวลาการปรับตัวในการสื่อสารเล็กน้อยแต่เรื่องฝีเท้าเรื่องมันสมองในการเล่นไม่จำเป็นที่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับสำหรับเอ็นโซ เฟอร์นันเดสก็ต้องรอติดตามนะครับพูดถึงเกมเชลซีวันนี้เนี่ยก็ต้องวิเคราะห์กันหน่อยนะครับกับสภาพทีมที่มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายผู้เล่นหลายๆคนของเชลซีกลับมาซ้อมกับทีมสักพักแล้วนะครับผู้เล่นคนสำคัญเบนชีเวลเอย ผู้เล่นอย่าง ลีสเจมเอยพวกนี้มีโอกาสซ้อมกับทีมน่าจะเกิน 10 กว่าวันแล้วนะครับดังนั้นผมก็มองว่าแม้ว่าการให้สัมภาษณ์ของกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์ที่บอกว่าชีเวลส์เจมส์ลูเบนรอฟตัสชีกพวกนี้รวมไปถึงราฮีมสเตอร์ลิงด้วยเนี่ยอาจจะมีส่วนกับเกมไม่ครบ 90 นาทีอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเกมผมว่าก็อาจจะเป็นผู้เล่นบางคนที่สตาร์ทก่อนแล้วก็บางคนก็ต้องมาเล่นในช่วง ท้ายๆก็อยู่ที่ว่า ร่างกายก่อนที่จะเจ็บไปเนี่ยมันสมบูรณ์แค่ไหนอย่างเจมส์เนี่ยก็ถือว่ารอบหลังนี่ก็เจ็บไปไม่นานมากนักนะครับหลังจากที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้นั้นผมว่ามองถึงลีเจมส์มีโอกาสที่จะสตาร์ทเหมือนกันในตำแหน่งตัวทางขวาขณะที่ตัวตรงกลางเนี่ยผมว่าปัจจัยก็คงจะเป็นเรื่องของเอนโซนั่นแหละถ้าเอนโซลงสนามได้ก็จะจัดตัวอื่นง่ายหน่อยเพราะว่า ก็ยังมีคอนอร์กาลาเกอร์ที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ย้ายทีมแต่ทีมก็เจตจำนงชัดเจนว่าอยากจะเก็บเขาไว้หลังจากที่ปล่อยจอร์จินโญ่นะครับคนละกรณีกับฮาคิมซีเยสที่ก็ใจอาจจะแตกสลายไปแล้วเพราะว่าโอ้โหใจมันไปแล้วว่าจะต้องย้ายทีมแต่ยังคงต้องอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับนั้นผมว่าผู้เล่นอย่างคอนอร์กาลาเกอร์อาจจะได้สตาร์ทถ้าเชลซีเล่นแบบมีเอนโซ เฟอร์นันเดสผมว่าก็คงจะเล่นหลัง 4 แล้วก็มีมิดฟิลด์คู่ตรงกลางแต่ถ้าเอนโซลงไม่ได้โอกาสเชลซีจะปรับเป็นหลัง 3 เพื่อจะลดความเข้มข้นของเกมตรงกลางลงก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ผมยังเชื่อว่าโจทย์ของเชลซีในเกมวันนี้ การเคลียร์เอกสารของเอนโซน่าจะทันก็น่าจะมีลิเจมเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายยังคงเป็นคูคูเรย่าคู่เซนเตอร์บาดิชิลเล่นได้แข็งแกร่งนะครับก็จะเล่นร่วมกันกับเตียโกซิลวาขยับขึ้นไปในแผงมิดฟิลด์เอนโซ เฟอร์นันเดสก็ยังจะมีคอนนอร์กัลลาเกอร์ตัวรุกจาฟิลิกยังติดโทษแบนนะครับน่าจะเป็นเมสันเมาส์ตัวด้านบนนี้น่าสนใจนะครับผู้เล่นอย่างมูดริกผมว่าวันนี้ออกสตาร์ทแน่ๆลาฮีมสเตอร์ลิงเป็นอีกคนหนึ่งที่จะได้ลุ้นในการออกสตาร์ทในตำแหน่งปีกขวาเหมือนกันขณะที่กองหน้าตัวเป้าเชื่อว่าก็น่าจะเป็น ไคฮาแวร์ตนะครับขณะที่ฟูแล่มครับฟูแล่มเองช่วงหลังก็ไม่ได้ปรับทีมอะไรมากมายนักนะครับแนวรับตอนนี้อิซาดิยอฟก็กลับมาเป็นตัวจริงได้อีกครั้งหนึ่งเล่นร่วมกับทีมลีมส์แอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้าย ขณะที่เกม ทางขวาก็เป็นเคนนี่เตเต้ตรงกลางนำมาโดยปาลินญานะครับกองกลางคนสำคัญเล่นคู่กับแฮร์ริสันรีดส่วนตัวรุกด้านบน3คนก็มี วิลเลียนเล่น ปีกซ้ายนะครับปีกขวาก็เป็นเดโคโดวารีดส่วนเพลย์เมเกอร์ใช้อันเดียสเปเรราหน้าเป้าเป็นอเลสซานดรามิโตวิชนะครับผมยังมองว่าเชลซีพอทุกอย่างมันปรับแล้วก็มีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาทำให้บรรยากาศของทีมมันน่าจะมีความเสถียรมากขึ้นรู้แนวทางทิศทางของทีมต่อไปว่าเฮ้ยตัวหลักๆที่มาแล้วจะเล่นต่อไปในอนาคตเป็นใครผมว่าบรรยากาศในทีมมันจะดีขึ้นนั่นแหละครับมันจะเป็นผลสำคัญเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เชลซีเอาชนะฟูแล่มได้ในเกมวันนี้ดังนั้นวันนี้ผมขอฟันธงไปเลยครับให้เชียร์ไปที่เชลซีครับ เรียวแฟนทราเวลครับขอเสนอทัวร์ดีๆครับสำหรับคอฟุตบอลทุกท่าน 2 ทริปด้วยกันนะครับ เริ่มจากแมตช์แดงเดือดเลยครับ ดูบอลที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็ใครไปชมเกมคู่นี้สามารถที่จะเลือกดู อีกหนึ่งคู่คือเกมระหว่างเชลซีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ด้วยนะครับ จะดูคู่เดียวหรือจะดู 2 คู่ก็สุดแล้วแต่นะครับ เราพาเที่ยวเมืองต่างๆ ทั้งลอนดอนทั้งลิเวอร์พูลทานอาหารร้านดังอีกมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกดู 1 แมตช์หรือว่า 2 แมตช์ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมครับ ใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลสเปนนะครับเอลกลาซิโกเกมระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดก็สามารถเลือกโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์หรือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคอฟุตบอลนะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณก็สามารถเลือกจะชมอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลได้ด้วยนะครับ จะเลือกดู 1 แมตช์หรือว่าจะดู 2 แมตช์ก็ได้เลยนะครับ รวมไปถึงการท่องเที่ยวในสเปน เราก็พาไปหลากหลายที่แน่นอนนะครับ สามารถที่จะสอบถามโปรแกรมแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมกับทาง Real Fan Travel ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line แอดหรือว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับ หรือว่าคุณอยากจะให้ Real Fan Travel จัดทัวร์แบบ Exclusive เพื่อคุณโดยเฉพาะก็สามารถติดต่อ Real Fan Travel ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นบริษัททัวร์คุณภาพที่เข้าใจคนรักฟุตบอลครับ